น้องเพชรลงก่อน
พี่พลอยยังเดินเลยยังไง ไป เดินเสียงพี่พลอยเร็วเดินเสียงพี่พลอย จะตก
จับดีๆจับดีๆอย่าพึ่ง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 นะ เดี๋ยวกัน สวัสดีค่ะด้วยนะ สวัสดีค่ะสวยๆนะคะ ไปก้อนเขาหอดที่หลัง
ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะแม่หรือยัง สวัสดีค่ะแม่หรือยังจ้า
ทำไงก่อน
เอากราบกราบ
ทำไงก่อน
โอ้โห
โอเคโอเค
อ้างอีกแล้ว
สวัสดีค่ะพ่อก่อน สวัสดีจ้าพ่อก่อน โอเคค่ะ สวัสดีจ้าพ่อก่อน สวัสดีจ้าพ่อยัง
แม่มาวิ่งล้มไปโดนทางเลยนู่น
ใครวิ่งใครวิ่ง
พี่ล้มนู่น
น้องเพชรล้มแล้วพลอยเป็นแผลเลยเหรอ
ใครเป็นแผลเอ้ย
อ๋อ แล้วใครทำเนี่ย ใครทำพลอย พลอยทำตัวเองเหรอลูก
พ่อทำ
เอ้า
เอาพ่อไปทำเนี่ยพ่อไม่ได้อยู่ด้วย ฮะ
พ่อทำ
ใครทำ
แม่ร้องไห้
แม่ร้องไห้
แม่ร้องไห้เหรอ
มาพ่อเป่าให้มา
ให้พ่อเป่าสิ
ไหนยกขึ้น โอม
<laughs>
ไหนของหนูอยู่ไหนแผลหนูอยู่ไหนไม่มี โอมเพียง คิดถึงไหม
เกิน
คิดถึงไหม คิดถึงไหมโอ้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 
จังเลย
น้องเบสน้องพลอยตอบชัดๆหน่อยคิดถึงไหม
ตัดชุกห้องไฟ
คิดถึงค่ะ
ห้องไฟให้
ห้องพลอยเพชร มาเร็ว
ไปไหน
ไม่ไปพ่อจะจัดของก่อนเนี่ย มาห้องแม่นี่มา
เนี่ย
มาจัดของช่วยกันนี่มาเลย
ห้องไฟนะ
เออรู้อยู่
อย่ามาห้องแม่ก่อน มาห้องแม่ก่อน มาห้องแม่ก่อนไม่มีคนอยู่นั่นน่ะ ยังไงเพชรก็อยู่ในห้องแม่เนี่ยมา
หอมไหม
หอม
หอมไหม
ไม่หอมไหม
หอม
หอมจังพ่อ
หอม
ขอบคุณของฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณปันปุริ
ของขวัญขึ้นบ้านใหม่
นี่ไง
ของใครเนาะนี่เนาะ
ของพี่แล้วลงในบัญชีไปอยู่ ปันปุริหอมมากเลย
จ๋า
เราตรงนี้นะ
โอเคหนึ่งช่อง
ปันปุริสาย <laughs> ใครปุริสายยกมือขึ้น ใครปุริสาย ใครปุริสายยกมือขึ้น
อืม
แล้วคือคาบี
อะไรนะ
ดูทาบี
ดูซอมบี้
ดูทาบี
ตีก้นแม่
คืออยากติดไฟ
ตีก้นเอ้า
เอ้า
เอ้า
เอ้า จีพลอยเลย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
จุบยังจุบยัง
จุ๊บก้นแม่อ่ะจุ๊บไป
จุบ
จุ๊บเอา
ไป
เออจุ๊บแกม โอเคเดี๋ยวจัดของต่อ
หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ช่วยพ่อจัดของ
หนึ่ง
เดี๋ยวแม่เปิดทีวีให้
นะ
เออนะ
อาบน้ำหรือยังเนี่ย
ยังเลยแหละ
อาบน้ำหรือยัง
อาบน้ำยัง
บอ
หนูอาบน้ำหรือยัง
น้องเพชรอาบน้ำแล้ว
โอ้ยใช่หรือเปล่า
จ้า เปลี่ยนเพิดหรือยัง
ไม่เปลี่ยนเพิด
อ้าว
ไม่เปลี่ยนเพิด
ต้องเปลี่ยนนะ
น้องเพชรเปลี่ยนเพิดแล้ว
อ๋อเปลี่ยนแล้วเหรอ
น้องเพิดเปลี่ยนเพิดแล้ว
ให้จิกาพาจิกา
อุ้ย ค่ะ
พาจิกาตรงนี้
พลอยตีลังกาตรงนี
โอ้ตีลังกาเอาตีดูตีลังกาดู
้
มา
ไหนตีลังกาได้ไหม
เจ็บ พาจิกาดูที
อ๋อเพชรตีกาเลยสิ
เพชรตีกาหน่อยสิ
เพชรตีกาเลยสิ